มันจะขอขอบพระคุณ คุณลุงชัชชาติ ผู้ว่าและ Five for All ค่ะ มันจะขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสิทธิพงษ์ พัวศิริ แตงไทย ขอขอบพระคุณท่านชัชชาติ ผู้ว่ากทม และคณะมูลนิธิไฟว์ฟอร์ออล
สวัสดีครับ ผมชื่อปลื้ม บุญมนัส ตะกรุดแจ่ม เป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมขอบพระคุณท่านผู้ว่าชัชชาติเป็นอย่างสูงที่เปิดโอกาสให้พวกกระผมได้นำผลงานออกมาโชว์และจำหน่ายผลงานศิลป
ขอบคุณครับ ท่านชัชชาติ ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และคณะมูลนิธิไฟว์ฟอร์ออล
ขอบคุณเฮ้อ
ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าชัชชาติ และคณะ ไฟว์ฟอร์ออล
สวัสดีครับ ผมนายภัควา ศรีสว่าง ขอขอบพระคุณ ผู้ว่ากทม คุณชัชชาติ ที่ให้โอกาสพวกผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านชัชชาติ ที่ให้